ครับแล้วก็มี
那你再用这个，你这个啊。
ฮะ เอาชื่อหัวมาผมจะสัมภาษณ์นายอำเภอ
ตรวจสอบนะตรวจสอบเอกสารเรามีอยู่แล้วแสดงมาใครมีตรงไหนเอาแสดงมา
เอาเอกสารมาแสดง
ฮะ ลอง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะไม่เกี่ยวกับเรา ตำรวจ
这个
对，
这个
不会工作
啊，
不会工作，
这个
对，
哪个？
不是，是
这个
都那个来。
他们也不懂，这个是必须要专业的人来搞，这是我们国内的专业人装好了之后走了。
ทำงานส่วนนู้นส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าถอดได้ก็คือจบ มันต้องขอ สถานที่บริษัท MSC Group Free Zone นะคะที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงนะคะในวันนี้เราก็มาพร้อมกับสภ.บ้านบึงนะคะนำโดยท่านรองผู้กำกับชัดชัยนะคะค้นอะไรบ้างนะคะวันนี้เราก็มี หมายให้ค้นถึงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าข้อมูลกล้องวงจรปิดต่างๆนะคะแล้วก็ยึดสิ่งของที่สิ่งที่ผิดกฎหมายได้ทั้งหมดนะคะรวมทั้งทรัพย์สินในโรงงานนะคะแล้วก็พยานหลักฐานเพื่อประกอบการไต่สวนนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคล ที่ทำงานในแห่งนี้หรือว่าคนงานก็ตามนะคะที่เรามาเจอแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็สามารถที่จะค้นได้ทั้งหมดภายในวันนี้ถึง5 โมงเย็นนะคะแล้วก็รวมทีมงานทั้งหมดวิศวกรทั้งหมดเนี่ยก็จะมาดูว่าเครื่องจักรตัวไหนที่ยังแอบทำงานอยู่โดยที่ฝ่าฝืนคำสั่งนะคะแล้วก็จะ ถอด ชิ้นส่วนบางส่วนนะคะที่ไม่สามารถให้เขาทำงานได้นะคะส่วน ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเราก็จะยึดไปวันนี้เพื่อจะไปดูหลักฐานทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งคนงานที่เจอวันนี้ด้วยเราจะขอไปให้ปากคำที่โรงพักที่สภ.บ้านบึง
อย่างนี้พออุตสาหกรรมเนี่ยออกไปเนี่ยเขาก็ยังแอบทำอยู่เรื่อยๆ
ก็ถึงเป็นที่มาว่าเราปรึกษาทางตำรวจแล้วจะถอดชิ้นส่วนบางตัวที่เขาไม่สามารถทำงานได้ค่ะอาจจะเป็นตู้ control เองวันนี้ณตรงนี้เราอยู่ที่อาคารหลอมโลหะเนี่ย มันก็จะมีตู้ control ของตัวหลอมนะคะถ้าเราถอดตู้ control ไปก็ทำให้ไม่สามารถทำงานได้
ก็คือปัญหาก็คือตู้อันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าไม่มีตู้ control ก็ทำงานไม่
และอย่างอื่นที่ว่ามีใบอนุญาตให้ระงับใช้ครับ
ได้ จริงๆระงับใช้ทุกใบอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใบไหนที่ได้อนุญาต การประกอบการอย่างนี้เขาก็ทำไม่ถูกต้องก็ไปทำการประกอบการอื่นซึ่งก็ถือว่าผิดเงื่อนไขการได้ใบอนุญาตไป
ถ้าหลังจากแล้ววันนี้นะเขายังมีการดื้อมีการผลิต เราจะมีมาตรการอะไรครับ
ตอนนี้คงต้องใช้ศาลต้องขึ้นศาลนะคะเพราะตำรวจเนี่ยก็คงจะ ทำสำนวนทั้งหมดที่มีการฝ่าฝืนกี่คำสั่งกี่คดีมาแล้วนะคะทุกครั้งที่มาร่วมตรวจก็ส่งถึงศาลเพื่อให้ศาลออกมาเพื่อจะจับกุม